เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าซิดคาเกโนะกันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มก็ได้ไหมนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ
แป๊บนึง ฮะ ใคร มึงใครเนี่ย
เจก็นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่คนรอคอยกันมากที่สุดเลยนะสำหรับเจ้าซิคาเกโนะนั่นเองนะซึ่งซิคาเกโนะเนี่ยเป็นตัวละครที่อัปเดตมาในอัปเดตเจ้าม็อบไซโคนั่นเองนะแต่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นตัวละครระดับ Mystery นะกูมีเป็นร่าง shiny เลยนะอันนี้โคตรฟลุกเลยนะเป็นตัวยืนพื้นนะเป็นตัวตีกายภาพเนาะแล้วก็มีธาตุเป็นอุมบรานะหรือว่าธาตุมืดนั่นเองนะในเกมชื่อว่าซิดนั่นเองเนาะสำหรับ passive ของพี่แกนะ Unseen Blade ทุกการโจมตี 5 ครั้งมีโอกาส 50% ที่จะตี cri แล้วก็ buff cri 5% นะ ถ้ามัน cri เนี่ยมาสูงสุดที่ 7 นั่นเองนะ Increase damage by cri damage 150% เนาะถ้าโจมตีครั้งที่ 5 แล้ว cri เนี่ยจะทำการ kill แบบ บังคับตายเลยนะมีโอกาส 4% หรือว่า สำหรับมอนที่เลือด 4% หรือว่าต่ำกว่านั้นนะก็ไม่เข้าใจนะ แค่เข้าใจแค่ว่ามันจะเพิ่ม cri ให้ damage แรงขึ้นแล้วก็ทำการข้ามมอนสำหรับเลือดที่มันต่ำๆอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ Atomic Charge นะ จะทำการ ทุกการโจมตีเนี่ยจะทำให้ Atomic Charge เพิ่มขึ้น 3% นะค่า1ตัวก็เพิ่มเป็น 1% อ่ะฮะ damage นี้จะทำการอ๋อมันเกี่ยวพันกับ ก็คือ passive นี้จะเชื่อมโยงกับไอ้ skill กดนั่นเองนะ I am Atomic นะก็คือจะสูงสุด damage ที่ 400 นั่นเองนะก็คือเป็นการฆ่าหรือว่า เป็นการโจมตีหรือว่าเป็นการฆ่าเพื่อทำให้ skill กดมันแรงขึ้นนะประมาณนั้นนะ ก็ โมเดลของซิดก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เป็นร่าง shiny นะ ก็โอเคนะก็ดูดีมีสกุลนะแล้วก็จะเป็นร่างธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ มีความแตกต่างไหมดูไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะเหมือนจะแตกต่างแค่ตรงลูกตานั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดู cosmetic ดีกว่า อันนี้เป็น cosmetic ร่าง shiny นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ร่างธรรมดา ประมาณนี้ก็คือกูไม่รู้นะว่ามันมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะสำหรับร่าง shiny แล้วก็ร่างธรรมดานั่นเองนะ สำหรับวิธีการหาเจ้าซิดคาเกโนเนี่ยก็เหมือนกับหลายๆตัวละครเลยนะก็เป็น contract นั่นเองนะสำหรับเจ้าซิดเนี่ยเราต้องหา contract ที่เป็น Mystery นั่นเองนะซึ่งมันสุ่มนะบอกไว้ก่อน Contract Mystery มันสุ่มไม่ใช่ว่าโอกาสออก 100% นั่นเองนะแล้วก็ระดับ Mystery เนี่ยมันจะยากกว่าระดับ Nightmare ทุกอันเลยนะก็เราต้องมาเลื่อนหาทุก 20 นาทีนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราชนะด่านแล้วเนี่ยเราจะได้ซิด 100% เลยนั่นเองนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นละกันนะสำหรับการเกริ่นนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าสำหรับเจ้าซิดคาเกโน่เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาก็สำหรับเจ้าซิดคาเกโน่เนี่ยค่าวางอยู่ที่ 3,500 นะ ค่อนข้างแพงเลยนะก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ่มมันไม่ใช่ตัวต้นเกมอยู่แล้วล่ะสำหรับเจ้าซิดเนี่ยถ้าค่าวางจะแพงขนาดนี้นะ ปึ๊บ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 422 นะ ระยะ 52 แล้วก็ cooldown 5.6 วิ วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีเป็นแบบ circle เนาะตีพื้นที่ไม่ตีแอร์นะแล้วก็มี passive ที่บอกไปเนาะ Unseen Blade Atomic Charge นั่นเองนะ เดี๋ยวดูแอนิเมชันหน่อยสิ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันมอนเลยนะ ก็เนี่ยแหละสำหรับ Atomic Charge ก็จะมีขีดบนหัวประมาณนี้เลยนะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะเหมือน passive จะบอกว่าสูงสุดที่ 400% นะสำหรับขีดบนหัว อันนี้ถ้าให้เดานะ สูงสุดที่ 400% ใช่ไหม damage skill กดก็น่าจะ 400 เท่านะประมาณนั้นนะ แต่เกมเป็นไรเนี่ยเกมกระตุกมากเลยอะ แอนิเมชันอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันประมาณนี้นะ ก็ตีหลายฮิตอยู่นะสำหรับท่านี้นะ เห็นปะ damage เด้งเยอะ เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ 8,000 ตัวอัพค่อนข้างแพงนะ ข้อต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Shadow Arrival เนาะใช้เงินอัพ 16,000 ก็ตีเป็นแบบลายนะขั้นนี้ แอนิเมชันมันยังไง โอ้โห และจมดินซะด้วย ไหนดูสิ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปใส่มอนนะ แล้วก็มีโอกาสคลิขึ้นเห็นแวบๆนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค แอนิเมชันใช้ได้นะ ไม่แย่นะ สวยเลยอ่ะ สวยอยู่เลยอ่ะสำหรับเรื่องของ particle นะ แต่ไอโมเดลมึงทุ่มลงดินอ่ะ มึงจมดินอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ ชุ่งชิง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 ใส่มอนนะ ถือว่าโอเคนะ โอเคนะ โอ้แต่เกม lag มากเลย ทำไมเกมถึง lag ขนาดนี้ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกัน ปุ๊บ ปุ๊บ เอามาตีไฮบริดแล้วนี่ ตีไฮบริดตั้งแต่ขั้นไหน ตีไฮบริดแต่ขั้น Shadow Arrival นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวต่อเลย ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า The House of Awakening นั่นเองนะ ใช้เงินอัพ 25,000 ก็จะเปลี่ยนการโจมตีแบบ Full AOE นะ เดี๋ยวดิ พี่แกแบบยืนแอคนิ่งๆเลยนะสำหรับตัวละครโมเดลนะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นประมาณนี้นะ เป็นสีดำๆอะไรไม่รู้ก็มีเป็นแบบสีทองๆลอยขึ้นไปบนฟ้านะ ปึ๊บ เนี่ยประมาณนี้เลยนะ ไม่เคยเห็นท่านี้จริงๆ ในหลายๆ map เนี่ยไม่เคยเห็นท่านี้จริงๆนะไปรับต่อแล้วกัน ปึ๊บ 75,000 ปึ๊บ อัพตันแล้วเนาะ ก็จะมี skill มาให้กด I am atomic นะนี่ I am atomic สำหรับ damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะ ก็เดี๋ยวลองกด skill ก่อนแล้วกันนะ ซึ่ง skill เนี่ยจากที่อ่านอันนี้มาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไอ้เปอร์เซ็นต์ชาร์จที่อยู่บนหัวพี่แกด้วยนะ สูงสุดที่ 400 แสดงว่าทำ damage 400 เท่านะ ตอนนี้เรามี 100 อ่ะ ประมาณ 200%นะ ก็เดี๋ยวลองกด skill แล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่ามี cutscene หรือเปล่า แบบนี้มี cutscene ไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดูจากตั้งค่าแล้วมันไม่มีปิด cutscene นะเดี๋ยวลองกดดูแล้วกันนะ I am Atomic โอ้ skill ล้าง map skill ล้าง map ว้าว skill ล้าง map เลยนะ แล้วพอกด skill ไปปุ๊บไอที่ชาร์จบนหัวนี่ก็จะทำการ reset นะ ซึ่งเราไปดูในวิกิมา cooldown ของ skill นี้จะอยู่ที่ประมาณ 120 วินะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่ามันไม่มี cooldown ขึ้นในเกมอ่ะ อันนี้น่าเสียดายนะ โดย damage อัพตันของเจ้าซิคาเกโน่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะ ระยะเนี่ย 69 cooldown 9.6 วิ อัพตันเนี่ยตีแบบ Full AOE ตีไฮบริดแล้วก็มี passive เป็น Unseen Break Atomic Chance แล้วก็มี skill เป็น I am Atomic นั่นเองนะ พอ buff น้องจิโยเนี่ย damage จะเป็น 15,000 นะ ระยะ 77 แล้วก็ cooldown 8.4 วินั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าซิดคาเกโดนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะสำหรับ map นี้นะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูเจ้าซิดคาเกโดนะ ก็จากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ระเบิดบอสนะจากที่ดู skill แล้วแต่หลายๆ map เนี่ยซิดคาเกโนก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เอาไว้ฆ่าบอสทั้งนั้นเลยนะ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะลืมไปซิดคาเกโนเนี่ยสำหรับ trait ที่เหมาะกับพี่แกนะ ไม่ต้องสืบเลยเว้ย มันเป็น Sovereign แน่นอนนะจริงๆป้าก็รู้สึกว่า map นี้เนี่ย เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ trait เนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมกับผู้เล่นอยู่นะ เพราะว่า Sovereign อ่ะมันไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะสำหรับกูนะรู้สึกว่ามันไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะเนี่ย ในเกมเราก็มีตั้ง3ตัวเลยนะ แล้วก็สุ่มแบบไม่ถึงพันด้วยนะมีโปรไฟล์บอกปะ ไม่มีบอกนะแต่ก็ไม่ได้สุ่มยากขนาดนั้นนะแต่ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าซิกคาเกโนนะ